สวัสดีค่ะ ฝนซ่าพาตะลอนนะคะ วันนี้เรามาตะลอนกันที่วัดสำมะโรงค่ะ ตะลอนแอบส่องแล้วก็ทัวร์นะ มาพามามูกันด้วยนะคะ เนื่องจากว่าวัดสำมะโรงนะคะ เอ่อ มีจุดไหว้หลายจุดค่ะ เลยทำให้ทางฝนซ่าจะต้องจัดให้มี เอ่อ สอง อี พี นะคะ ต้อง ต้องตัดออกมาค่ะ เพราะว่ามันยาวเหลือเกินค่ะ โดยจุดที่เราจะไปไหว้คือจุดที่แปดค่ะ ซึ่งจุดที่แปดก็อยู่ใกล้ๆกับจุดที่ห้า หก เจ็ด เลยนะคะ จุดที่แปดอันนี้เป็นจุดไหว้แม่ย่านางเรือศรีประจันประธานทรัพย์ค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่ในศาลาเรือนไทยใกล้ๆ ใกล้ๆกับวิหารของที่เราตั้งเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาไหว้กันนะคะ แม่ย่า แม่ย่านางศรีประจันประธานทรัพย์นะคะ แม่ย่าเรือศรีประจันนะคะ จะอยู่ จะมีเป็นเรือลำ อ่า ไม่ ไม่ ไม่ใหญ่มาก น่าจะพายได้คนหนึ่งอะค่ะ อยู่ ตั้งอยู่แล้วก็มีต้นตะเคียนนะคะ มีต้นตะเคียน เอ่อ ลำต้นใหญ่อยู่ค่ะ ต้นหนึ่ง เดี๋ยวเรามาไหว้แม่ แม่ย่านางศรีประจันนะคะ แม่ย่านางศรีประจันประธานทรัพย์นะคะ เป็นแนวทางนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมไหว้กันนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่แปดนะคะ เดี๋ยวเรามาไหว้แม่ตะเคียนกันค่ะ มีบทสวดสำหรับแม่ตะเคียนด้วยนะคะ แม่ศรีประจันประธานทรัพย์ค่ะเอ่อ อันนี้ฝนซ่าตั้งใจว่าจุดธูปไหว้แล้วจะขอเลขจากแม่ตะเคียนด้วยนะคะ โดยเลขแม่ตะเคียนเนี่ยเดี๋ยวทางฝนซ่าขอรูปท่านนะคะ รูปท่านเบาๆด้วยมือเรานี่แหละค่ะ เบาๆ เดี๋ยวขออนุญาตไหว้ท่านก่อนนะคะ ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดวันที่สองธัน เอ้ย สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อ่า แล้วเรามาดูองค์แม่ตะเคียน มีรูปจำลองขององค์แม่ตะเคียนด้วยนะคะ แล้วก็บนเรือค่ะจะมีหลวง เอ่อ หลวง หลวงปู่พ่วงนะคะ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดนี้ด้วยค่ะ ท่านมีความสำคัญกับทางวัดมากเลย เป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวฝนซ่าขอ ขอรูปนะคะ รูปละ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าฝนซ่าก็คือเห็นประมาณนี้ ก่อนอื่นต้องขอปิด เอ่อ เสียงนะคะ เนื่องจากว่าทางวัดอะค่ะ เปิดบทสวดอยู่ตลอดเวลาเลย อาจจะ เอ่อ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ ทางฝนซ่าเลยปิดเสียงค่ะ อันนี้ฝนซ่าก็ขูดแล้วนะคะ ขูดก็ใช้เวลาขูดไม่นานเลยก็คือ เอ่อ เห็นเลขเลยค่ะ ด้านนี้ฝนซ่าก็เห็นเลขนะคะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรคะ ของฝนซ่านะคะ เห็นเป็นเลข ห้าสองสองห้า ห้าสามสามห้า ค่ะ โดยเฉพาะ สามห้า เนี่ยค่ะ จะเห็นเด่นชัดเลยค่ะ เป็นแนวทางนะคะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ เป็นแนวทาง ค่ะ เอ่อ เดี๋ยวฝนซ่าขอเสร็จจากการรูดแล้วนะคะ รูด เอ่อ ต้นตะเคียนแล้วค่ะ ฝนซ่าขอเปิดคลิปเสียงนะคะ เพราะว่าพอดีว่าฝนซ่ามีการซื้อวัตถุมงคลของทางวัดเอา
ได้
อ่ะรับค่ะ
ไว้ค่ะ
ได้เนื้อปิ้งเลย
อืม
ไม่ขาวเนื้อเนื้อเป็นกลางเนื้อตรงกลาง
ตอนแรกก็จะเอาที่ใส่อะไรนะใส่กรอบแต่หนูไม่ค่อยอะเอาไปบูชา
ได้
เอาไปตั้งบูชา
สีผึ้งนี่ไปหาที่เก็บหาสีผึ้งอื่นผสมด้วยก็ได้อันนี้เป็นสีผึ้งที่เจิมไปให้เป็นของหลวงพ่อทวด
อืม ค่ะ
เมตตาดี
ค่ะ
ดีมีเป็นสุขมีความสุขความเจริญสุขความปรารถนาโชคดีมีชัยนะครับเดี๋ยวได้กลับมาใหม่
ปิดมันก็โดนสีผึ้ง
นะ
ค่ะ
ปิดมันก็
เราได้รับของนะคะ มาวัตถุมงคลนะคะของทางวัด อันนี้คือที่เราได้มานะคะ อ่า อันนี้เช่ามาค่ะ องค์ เอ่อ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เราเช่ามาท่านจะให้สีผึ้งแล้วก็เทียนเลขธูปเลขแล้วก็ตัวสติกเกอร์ค่ะ อันนี้จะเห็นได้ว่า เอ่อ ใบปลิวของทางวัดนะคะ จะมีจุดสำหรับไหว้อะค่ะ แบ่งไว้ สิบ จุดพร้อมกับอธิบายเอาไว้พอสังเขปนิดนึงนะคะ ในแต่ละจุดก็มีความสำคัญเหมือนกันหมดเลย วันนั้นที่ฝนซ่าไป ฝนซ่าก็ไหว้ไม่ครบทั้ง สิบ จุดเหมือนกันค่ะ คิดว่าหลวงพ่อพูดว่าใครได้มาแล้วก็จะได้มาอีก ฝนคิด เอ่อ ทางฝนซ่าคิดว่าน่าจะได้มาไหว้ท่านอีกแน่นอนค่ะ ในเมื่อท่านสร้างยักษ์เขียวเสร็จแล้ว แล้วก็สร้างยักษ์แดงเสร็จแล้วเขียวเสร็จแล้ว
ค่ะ ท่านสร้างยักษ์
เพราะนั้นหมายความว่าต้องมาไหว้อีกค่ะ มันคือความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ค่ะ ในใบปลิวของวัดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ในใบปลิวจะมีรายละเอียดของเกี่ยวกับเรื่องสมัยก่อนของทางวัดนะคะ จะมีให้ ให้ฟังหมดเลย ติดตามวัดได้ค่ะ จากแฟนเพจนะคะ ค่ะ อันนี้ฝนซ่าเอาเลขธูปค่ะ มาจุดนะคะ ที่ได้จากการ เอ่อ เช่าวัตถุมงคลของทางวัดนะคะ จุดเลขธูปค่ะ ช่วงที่ระหว่างรอจุดเลขธูปนะคะ เราโปรดใช้วิทยา วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ ค่ะ ช่วงระหว่างรอเลขธูปนะคะ ทางฝนซ่าสังเกตค่ะว่าเลขธูปกับธูปอะค่ะ ที่จุดเขาจะปรากฏควันนะคะ เนี่ยค่ะ ปรากฏควันลอย ดูสวยดีค่ะ ทางฝนซ่าเลยถ่ายเก็บไว้ มีความรู้สึกว่ามันสวยมันเหมาะสม ค่ะ ใครเนาะจะเห็นว่าสวยเหมือนเรา ค่ะ ช่วงระหว่างรอเลขธูปนะคะปรากฏหรือยังเอ่ยค่ะ รอดูเลขธูปนิดนึงนะคะเป็นแนวทางในการรับชมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ค่ะ เลขธูปปรากฏหัวมาแล้วนิดหน่อย อา ปรากฏออกมาแล้วค่ะ สองตัวหรือเปล่าคะ แต่ก็ฝังดินเอาไว้ตื้นๆในอีก ไม่ได้ไว้ลึกเนาะ ดูท่าแล้วน่าจะสองตัวค่ะ เลขที่ว่านั้นก็คือเลข สี่เก้า เดี๋ยวเราดูจาก อ่า ว่ามันเป็นเลข สี่เก้า จริงๆ นี่ค่ะ สี่เก้า ค่ะ สี่เก้า นะคะ เป็นแนวทางในการรับชมนะคะ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับทางช่องฝนซ่าพาตะลอนด้วยนะคะ ฝนซ่าพาตะลอนจะพาตะลอนไปเที่ยวที่ไหน ไปมูที่ไหน ไปไหว้พระที่ไหน ไปแอบส่องเลขเด็ดที่ไหนนะคะ ติดตามได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณ